สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการ Sport Milestone หรือ SMS นะครับ เป็นรายการที่เราจะพูดคุยกัน ถึงเรื่องราวของนักกีฬาโดยไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ความสามารถทางการกีฬา เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่จะเพิ่มเติมให้เห็นแนวความคิด วิธีการปฏิบัติตนภาพลักษณ์ของนักกีฬาที่ส่งอิทธิพลหรือก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จนเป็นหมุดหมายที่สำคัญต่อวงการกีฬาหรือวงการอื่นๆ โดยในตอนนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ ขอตั้งชื่อว่ากฎบอสแมน หลายคนนะครับเมื่อได้ยินคำว่ากฎบอสแมน ก็อาจจะส่ายหน้าเบ้ปากไม่อยากจะได้ยิน เพราะว่า พาให้นึกไปถึง กฎหรือว่าทฤษฎียากๆอย่างกฎของนิวตัน ทฤษฎีของไอน์สไตน์หรือสมการของออยเลอร์ไป ที่เป็นเหมือนของแสลงสำหรับคนทั่วไปนะครับ แล้วบอสแมนเป็นนักวิทยาศาสตร์สายไหนค้นพบเรื่องอะไรถึงได้รับเกียรติในระดับเอามาตั้งเป็นชื่อกฎบอสแมนลองติดตามดูนะครับ จริงๆแล้วบอสแมนก็เป็นชื่อของผู้ชายคนหนึ่งนะครับชื่อว่าชองมาร์คบอสแมน เขาเป็นชาวเบลเยียม บอสแมนเองไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์สาขาใดๆเลยนะครับเป็นเพียงนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ในสโมสรฟุตบอลขนาดเล็กของประเทศเบลเยียมแต่คุณูปการของบอสแมนที่มีต่อเพื่อนร่วมอาชีพทั้งโลก ในฐานะนักเตะอาชีพนั้น มีมูลค่ามหาศาลเกินกว่าที่จะประเมินค่าได้นะครับ ลองย้อนหลังไปนะครับนับตั้งแต่มีการแข่งขันฟุตบอลในลักษณะของฟุตบอลอาชีพขึ้นมาในทศวรรษที่ 1850 1860 ในยุคนั้นนะครับ นักฟุตบอลในยุคแรกๆก็อาจจะยังอยู่ในลักษณะของ นักฟุตบอลกึ่งอาชีพคือซ้อมและลงแข่งขันโดยได้รับค่าจ้างจากสโมสรฟุตบอลที่ตนเองสังกัดอยู่แต่นักเตะเองก็จะยังมีอาชีพอื่นร่วมด้วย เพื่อหารายได้สำหรับเลี้ยงชีพของตนเองและครอบครัวให้เพียงพอ จนเมื่อการแข่งขันฟุตบอลถูกจัดให้อยู่ในรูปแบบการแข่งขันแบบฟุตบอลลีก นักฟุตบอลส่วนใหญ่จึงปรับสภาพนะครับจากนักเตะกึ่งอาชีพ มาเป็นนักเตะอาชีพแบบเต็มตัว โดยเริ่มขึ้นอย่างจริงจังตั้งแต่ประมาณปีคริสตศักราช 1888 นะครับ ซึ่งสามารถหาดูได้นะครับในซีรีส์ของ Netflix ในเรื่องของ The English Game นะครับ การเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่มีสโมสรสังกัดฟังดูเหมือนพนักงานที่ทำงานในบริษัทต่างๆตามปกติ แต่ในกีฬาฟุตบอลอาชีพกลับไม่ได้เป็นไปเช่นนั้นนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราทำงานในบริษัทเอกชนเมื่อต้องการย้ายหรือเปลี่ยนงาน ก็สามารถยื่นใบลาออกได้แล้วก็ไปสมัครงานกับบริษัทแห่งใหม่ แต่ว่าสำหรับนักฟุตบอลอาชีพนั้น กลับไม่สามารถทำเช่นนั้นได้นะครับ นักฟุตบอลอาชีพในยุคตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเมื่อต้องการย้ายสโมสร ก็ต้องให้สโมสรที่จะย้ายไป ตกลงกับสโมสรเดิมให้ได้เสียก่อน โดยสโมสรใหม่ที่นักเตะจะย้ายไป ก็ต้องจ่ายเงินให้สโมสรเดิมเป็นจำนวนที่พึงพอใจ ตัวนักเตะจึงจะทำการย้ายไปเล่นให้กับสโมสรใหม่ได้ ถ้าทั้งสองสโมสรตกลงกันไม่ได้ นักเตะก็ต้องลงแข่งขันให้กับสโมสรเดิมต่อไป แม้ว่าจะสิ้นสุดสัญญาที่สโมสร เซ็นเอาไว้กับนักเตะก็ตามนะครับ ถ้าไม่ต่อสัญญากับสโมสรเดิมนักเตะก็ตกงาน ไม่สามารถย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่นได้ หรืออีกทางหนึ่ง นักเตะก็ต้องเลิกเล่นหรือแขวนสตั๊ดกันไปเลย นักเตะในอดีตหลายๆคน เมื่อทำการย้ายสโมสรไม่สำเร็จก็ต้องอยู่กับสโมสรเดิมต่อ มักจะประสบกับปัญหาต่างๆอย่างเช่นถูกลดความสำคัญในทีมลง หรือโค้ชก็ไม่ส่งให้ลงสนาม หรือถูกลดค่าจ้างในสัญญาฉบับใหม่ที่ถูกบีบให้เซ็น เป็นต้นนะครับ สุดท้ายนักเตะหลายคนในยุคก่อนๆก็ต้องเลิกลาจากการเล่นฟุตบอลอาชีพไปก่อนเวลาอันสมควร เรียกว่ายุคนั้นสโมสรจะมีอำนาจเหนือนักเตะแบบเต็มตัว จนมีการเปรียบเปรยกันว่าเป็นเสมือน สัญญาของนายทาสกับทาสเป็นข้อผูกมัดกัน สัญญานักเตะอาชีพในลักษณะนี้ก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับเกือบ100 ปี จนกระทั่งถึงปีคริสตศักราช 1959 นะครับ ก็ถูกท้าทายเป็นครั้งแรกจากนักเตะชั้นนำในฟุตบอลลีกของอังกฤษ ชื่อว่าจอร์จ อิสแฮมซึ่งขณะนั้นเขาสังกัดอยู่กับสโมสร ฟุตบอลนิวคาสเซิลยูไนเต็ด จากทางภาคอีสานของอังกฤษ ในช่วงเวลานั้นก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ในลีกสูงสุดของประเทศในสมัยที่ยังไม่มีพรีเมียร์ลีกนะครับก็เรียกกันว่าเป็นดิวิชั่น1นั่นเอง ในขณะนั้นสัญญาของจอร์จ อิสแฮมใกล้จะสิ้นสุดลงนะครับอิสแฮมได้แจ้งยืนยันกับสโมสรว่า เขาไม่ต้องการจะต่อสัญญาใหม่ และต้องการย้ายไปเล่นให้กับสโมสรอื่นโดยต้นเหตุมาจากการที่ทางสโมสรนิวคาสเซิล ขัดขวางไม่ให้อิสแฮมเดินทางไปร่วมเก็บตัวแข่งขันกับทีมชาติอังกฤษชุดอายุต่ำกว่า 23 ปี หรือที่เรียกกันว่าชุด U23 นะครับ และอิสแฮมอ้างว่าทางสโมสรไม่จัดหาสวัสดิการที่ดี ให้กับนักเตะรวมทั้งยังจ่ายค่าจ้างให้ค่อนข้างต่ำด้วย สโมสรนิวคาสเซิลยืนยันสิทธิ์ของสโมสรว่าได้ทำตามกฎที่มีอยู่ในขณะนั้น เป็นกฎที่เรียกกันว่า Retain and Transfer ซึ่งมีบทสรุปว่า สโมสรสามารถเก็บการลงทะเบียนของผู้เล่นไว้ได้ หมายถึงสโมสร มีสิทธิ์ที่จะทำให้นักเตะคนใดก็ตามไม่สามารถทำการย้ายทีมได้ ซึ่งเป็นการให้สิทธิ์ของสโมสรอยู่เหนือสิทธิ์ของนักเตะเป็นอย่างมากแม้กระทั่งสามารถระงับการจ่ายค่าจ้างให้นักเตะได้เมื่อนักเตะผู้นั้น ขอย้ายทีม จอร์จ อิสแฮมจึงได้ทำตัวเองเป็นเหมือนกับนกเพนกวินตัวแรกนะครับที่กระโดดลงในทะเลเพื่อหาอาหาร โดยการนำเรื่องนี้ขึ้นสู่กระบวนการทางศาล หลังเข้าสู่กระบวนการต่อสู้ในศาลไม่นานในที่สุดนะครับ ผู้พิพากษาวินเบอร์ฟอสก็ได้ตัดสินให้จอร์จ อิสแฮมชนะคดี โดยระบุในคำพิพากษาว่ากฎ Retain and Transfer นั้นไม่สมเหตุสมผล อิสแฮมสามารถย้ายจากสโมสรนิวคาสเซิลที่ลงเล่นไปให้ถึง 124 นัด ล่องใต้ลงมาที่กรุงลอนดอนโดยเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรอาร์เซนอล ซึ่งอิสแฮมลงเล่นให้กับทางอาร์เซนอลไปทั้งหมด 207 นัด โดยในระหว่างที่เล่นให้กับสโมสรอาร์เซนอลนะครับ อิสแฮมก็ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ และอยู่ในทีมชาติอังกฤษชุดที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกในปี 1966 ด้วยนะครับ แต่ว่าอิสแฮมก็ไม่ได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกหนนั้นนะครับ แต่การย้ายทีมของอิสแฮมทางสโมสรอาร์เซนอลก็ต้องจ่ายค่าตัวให้กับทางนิวคาสเซิลเป็นจำนวน 47,500 ปอนด์และจอร์จ อิสแฮมเอง ก็ได้รับการสนับสนุนค่าธรรมเนียมทางกฎหมายจากสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอีก 15,000 ปอนด์ ในกรณีนี้อิสแฮมบอกว่าทางสโมสรนิวคาสเซิลยังค้างเงินอยู่ 1,050 ปอนด์ โดย 400 ปอนด์เป็นค่าจ้างอีก 650 ปอนด์เป็นเงินโบนัส แต่ทางผู้พิพากษาวินเบอร์ฟอสให้เหตุผลว่าการจ่ายนี้ จะจ่ายหรือไม่ให้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของสโมสรนิวคาสเซิลเท่านั้น ผลที่ตามมาจากคำพิพากษานี้มีผลต่ออิสแฮมโดยส่วนตัวเท่านั้นนะครับ แต่ในส่วนหนึ่งที่เป็นผลตามมาจากคำพิพากษาก็คือ มีการปฏิรูปตลาดการซื้อขายนักเตะ ภายในของเกาะอังกฤษระดับหนึ่งทำให้กฎ Retain and Transfer มีการใช้ลดลงไป และในสัญญานักเตะอาชีพภายหลังจากกรณีนี้ก็มีความยุติธรรมมากขึ้น และในกรณีนี้นะครับที่เกิดการขัดแย้งขึ้น ถ้าหากมีการขัดแย้งในเรื่องของการย้ายสโมสร ก็จะมีการตั้งเรียกว่าอนุญาโตตุลาการ ขึ้นมาพิจารณากรณีพิพาทเป็นกรณีกรณีไปนะครับ เรียกว่าผลจากอิสแฮมส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลต่อตัวนักเตะเป็นรายบุคคลเท่านั้น ไม่ได้มีผลในการเปลี่ยนแปลงตลาดในวงกว้าง การย้ายสโมสรของนักเตะอังกฤษและภาคพื้นยุโรปก็ดำเนินไปตามรูปแบบดังกล่าวมาจนกระทั่งถึงปี 1990 ก็มีนักฟุตบอลในลีกประเทศเบลเยียมนะครับ ชองมาร์คบอสแมน ที่สังกัดสโมสร RC ลีแอชกำลังจะหมดสัญญาฉบับเดิมกับสโมสรลีแอช ในตอนแรกทางสโมสรก็ได้ตกลงให้บอสแมนย้ายไปเล่นกับสโมสรดันเคิร์ก ในฟุตบอลลีกเดอร์ของประเทศฝรั่งเศส แต่ท้ายที่สุดทั้งสองสโมสรไม่สามารถตกลงค่าตัวของบอสแมนกันได้ คราวนี้กรรมก็เลยมาตกที่บอสแมนนะครับซึ่งยืนยันว่าจะไม่ต่อสัญญากับทางสโมสรเดิม ดังนั้นในช่วงเวลาที่เหลือสโมสรก็บีบบอสแมนด้วยการลดค่าเหนื่อยลง 60% แล้วก็สั่งลดระดับของบอสแมนจากนักเตะตัวจริงของสโมสรไปเป็นตัวสำรอง ให้กับทีมสำรองไม่ใช่ตัวสำรองของทีมชุดใหญ่นะครับไปเป็นตัวสำรองของทีมสำรองของสโมสรแทน จนสัญญาที่มีสิ้นสุดลงตัวบอสแมนเองก็ไม่สามารถย้ายทีมไปลงทะเบียนกับสโมสรใหม่ได้ ตามกฎของการย้ายทีมที่ใช้กันอยู่ในช่วงนั้นนั่นเองนะครับบอสแมนที่อยู่ในสภาวะ ถ้าเป็น ในเมืองไทยก็ต้องเรียกว่าถูกดอง ก็เริ่มการต่อสู้ยกแรกด้วยการว่าจ้างทนายชาวฝรั่งเศสชองหลุยดูปอง ให้ทำการฟ้องร้องสโมสรลีแอชและสมาคมฟุตบอลแห่งเบลเยียม หลังต่อสู้คดีกันไม่นานนะครับประมาณ3เดือน ศาล ก็ตัดสินให้บอสแมนเป็นฝ่ายชนะคดีสามารถย้ายสโมสรได้ตามที่ต้องการโดยไม่ต้องมีการจ่ายค่าตัว ให้กับสโมสรเดิม หลังคำตัดสินของศาลชั้นต้นสมาคมฟุตบอลแห่งเบลเยียมยื่นเรื่องต่อศาลอุทธรณ์ ทำให้บอสแมนก็ต้องต่อสู้ต่อในยกที่2ซึ่งคราวนี้กินระยะเวลานานหน่อยนะครับประมาณอีก1ปีศาลอุทธรณ์จึงได้ตัดสินให้เป็นไปตามศาลชั้นต้น บอสแมนจึงสามารถย้ายทีมได้ตามที่ต้องการ แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าในลักษณะของการตัดสินของศาลแต่ละประเทศ ก็จะเป็นการตัดสินเป็นกรณีเฉพาะตัวของนักเตะคนนั้นไป ในปี 1992 เมื่อบอสแมนหมดสัญญากับทางสโมสรดันเคิร์กที่ฝรั่งเศส และกำลังจะหาสโมสรมาสังกัดใหม่ บอสแมนถูกปฏิเสธคำขอรับเงินในฐานะที่เขายังเป็นบุคคลว่างงาน บอสแมนก็เลยต้องเริ่มการต่อสู้ ในยกสำคัญก็คือยกที่ 3 ด้วยการนำเรื่องไปฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรปหรือ European Court of Justice นะครับ บอสแมนและทีมทนายต่อสู้อยู่บนศาล ซึ่งในขณะนั้นตัวบอสแมนเองต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก การต่อสู้ยกที่ 3 ที่บนศาลยุโรปนี้กินเวลายืดเยื้ออีกประมาณ 3 ปีจนกระทั่งถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 1995 ศาลแห่งสหภาพยุโรปจึงตัดสินให้บอสแมนชนะคดี พร้อมได้เงินชดเชยคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 22 ล้านบาท รวมเวลาในการต่อสู้คดีนับจากช่วงเกี่ยวเนื่องกับ ทางสโมสร RC Liège เป็นเวลาทั้งหมด 5 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลา 5 ปี ที่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของอาชีพนักฟุตบอลที่บอสแมนได้สูญเสียไป การต่อสู้จนได้รับชัยชนะของ บอสแมนในยุคนี้นะครับก็ทำให้วงการฟุตบอล มีกฎในการย้ายทีมขึ้นมาใหม่และเรียกกันว่ากฎบอสแมนนั่นเอง ซึ่งเป็นกฎที่เปลี่ยนแปลงการย้ายสโมสรของนักเตะอย่างสิ้นเชิง นักเตะอาชีพสามารถเลือกสโมสรที่จะสังกัดใหม่ได้โดยสมัครใจถ้าเหลืออายุสัญญากับต้นสังกัดเดิมไม่ถึง1ปี แต่การย้ายทีมก็จะเกิดขึ้นจริงเมื่ออายุของสัญญาเดิมสิ้นสุดลง คดีที่ต้องต่อสู้กันอย่างยาวนานประมาณ5ปีของบอสแมนเกิดประโยชน์กับนักฟุตบอลอาชีพทุกคนทั่วโลกเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีมูลค่ามหาศาล นับเป็นล้านล้านบาท ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ในปี 1995 เป็นต้นมาก็มีนักเตะอาชีพดังๆมากมายที่ใช้กฎบอสแมน สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองอย่างในยุคเริ่มต้นก็มีเอ็ดการ์ด ดาวิดนะครับก็ย้ายจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมใน ลีกของ ฮอลแลนด์ไปยังเอซีมิลานลีกของอิตาลีโดยไม่มีค่าตัวก็ทำให้เขาสามารถเรียกร้องค่าจ้าง รายสัปดาห์ได้สูงขึ้นนั่นเอง คนถัดมาก็จะมีสตีฟแม็กมานามานนะครับ ซึ่ง เป็นปีกจากสโมสรลิเวอร์พูลในอังกฤษก็ย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริด ในสเปน หรือในยุคปัจจุบันที่มีการใช้ตัวกฎบอสแมนก็มีปอล ป็อกบานะครับที่กำลังรอย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ ในขณะที่นักเตะอาชีพจากทั่วโลกได้ผลประโยชน์จากกฎบอสแมน แต่คนต้นเรื่องอย่างบอสแมนเองกลับแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นอกจากค่าชดเชยที่ศาลสั่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เพราะเมื่อชนะคดีตัวบอสแมนเองก็มีอายุ 31 ปีย่าง 32 แล้วก้าวเข้าสู่ช่วงบั้นปลายของอาชีพค้าแข้ง และหมดเนื้อหมดตัวจากการต่อสู้คดีหมดเรี่ยวแรงและผิดหวังกับบั้นปลายอาชีพ ค้าแข้งของเขาซึ่งกลายเป็นแกะดำที่ไม่มีสโมสรไหนต้องการจ้าง ในที่สุดบอสแมนก็ต้องประกาศแขวนสตั๊ดในปีถัดมา หลังแขวนสตั๊ดนะบอสแมนก็ทดลองทำเสื้อ Who the Boss ออกมาขายเพื่อหวังว่ากลุ่มนักฟุตบอลอาชีพด้วยกันจะสนับสนุน แต่ก็ผิดคาดนะครับกลับกลายเป็นว่าไม่มีนักฟุตบอลอาชีพช่วยสนับสนุนเลยบอสแมนจึงขาดทุนย่อยยับและสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมากสุดท้ายแล้วบอสแมนก็หันหน้าเข้าหาสุราและก็มีอาการพิษสุราเรื้อรังพร้อมกับมีอาการเป็นโรคซึมเศร้าอีกด้วย จนกระทั่งถึงปี 2011 บอสแมนได้ทำร้ายแฟนสาวที่พยายามห้าม ไม่ให้เขาดื่มสุราศาลจึงสั่งบอสแมนให้ชดใช้ค่าเสียหายและรอลงอาญา แต่บอสแมนไม่มีเงินจ่ายจึงถูกจำคุกแทนเป็นเวลา1ปี เมื่อพ้นโทษก็ตกงาน แต่ก็ยังดีนะครับก็มีสหภาพแรงงานนักฟุตบอลนานาชาติได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้บอสแมนสามารถดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ หลายคนที่ติดตามกีฬาฟุตบอลก็จะทราบว่านักเตะดังๆนะครับในสโมสรใหญ่ของยุโรป ปัจจุบันได้ค่าจ้างมหาศาลถึงระดับ 300,000 ถึง 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หลายคนคงคุ้นเคยกับชื่อของบอสแมน แต่จะมีใครสักกี่คนที่จะทราบว่าบอสแมนเป็นใครและในปัจจุบัน เขาอยู่ที่ไหนใช้ชีวิตอย่างไรเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง ตัวบอสแมนเองเมื่อมีคนไปถามถึงเรื่องนี้บอสแมนก็ตอบว่า ผมคือผู้มอบอิสรภาพให้กับนักฟุตบอลทุกคน ที่ไหนๆบนโลกก็บอกว่าต้องขอบคุณบอสแมนต้องขอบคุณบอสแมน แต่ตัวบอสแมนไม่ได้ค่าจ้าง 300,000 ยูโรต่อสัปดาห์ จนถึงทุกวันนี้ ตัวผมเองก็คือบอสแมนนะครับมีรายได้0ยูโรต่อเดือนนั่นคือข้อแตกต่าง ชายผู้เป็นเพียงนักฟุตบอลอาชีพธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ที่โด่งดัง แต่กลับกล้าลุกขึ้นต่อสู้ปลดแอกสัญญาทาส ชายผู้เป็นกบฏเพื่อเสรีภาพของเพื่อนร่วมอาชีพทุกคนกล้าต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมต่อการค้าแข้งของตัวเอง และเป็นฝ่ายชนะคดีทิ้งพินัยกรรมในอาชีพมูลค่ามหาศาล ให้กับเพื่อนร่วมอาชีพ ในภายหลังทุกคนจากรุ่นสู่รุ่น ถือว่าเป็นผู้กล้าที่ยืนหยัดเพื่อความถูกต้องเพียงคนเดียว ทั้งที่รู้ว่าจะเป็นการเดินทางไปพบจุดจบ ของตัวเองอย่างกล้าหาญ กล้าท้าทายกับอำนาจที่ยิ่งใหญ่อย่างยูฟ่าหรือฟีฟ่าโดยไม่ประหวั่นพรั่นพรึง เป็นตัวอย่างของการยืนหยัดต่อสู้ดิ้นรนอย่างโดดเดี่ยวที่ควรค่าแก่การชื่นชม จนได้ผลลัพธ์ที่เป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นธรรมต่อเพื่อนร่วมอาชีพ เป็นนักฟุตบอลอาชีพเพียงคนเดียวนะครับที่พลิกประวัติศาสตร์ตั้งแต่มีระบบการแข่งขันฟุตบอลอาชีพมา100 กว่าปี ในแบบที่ไม่เคยมีนักเตะอาชีพชื่อดังคนไหนๆกล้าทำมาก่อน ชายผู้ถูกจารึกชื่อไว้ในชื่อของกฎบอสแมน กฎบอสแมนก็กลายเป็นกฎที่เปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลอาชีพไปอย่างสิ้นเชิงเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อนักเตะอาชีพมูลค่ามากมายมหาศาล และผลประโยชน์นี้นะครับจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตามระยะเวลาที่เพิ่มขึ้น จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎนี้ไป กฎบอสแมนก็เกิดจากนักฟุตบอลอาชีพธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จักแต่กลับยอมเสียสละตัวเอง เพื่อเพื่อนร่วมอาชีพอย่างแน่วแน่จนได้รับชัยชนะที่ส่งผลดีต่อเพื่อนร่วมอาชีพอย่างงดงาม ในตอนหน้าของ Sport Milestone จะเป็นเรื่องราวของนักกีฬาชนิดไหนหรือเป็นเรื่องราวของใคร สามารถติดตามกันได้นะครับสวัสดีครับ